สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พาเลาะถนนคนเดินค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ร้านข้าวมันไก่นะคะ ร้านข้าวมันไก่พระนครนะคะ อยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูการขายหน้าร้านกันเลยนะคะ นี่นะคะ ป้ายข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ต้ม 35 บาท ข้าวมันไก่ทอดก็ 35 บาทนะคะ ข้าวมันไก่ VP พระนครนะคะ
ได้แล้วครับ
ข้าวมันไก่ต้ม 35 ข้าวมันไก่หยก บะหมี่หยก 35 บาทนะคะ นี่นะคะ สินค้าอยู่บนร้านนี่นะคะ จัดเรียงไว้ สวยน่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะเป็นมีหมี่หยกด้วยนะคะ
คนละเครื่องเมย์นะครับผม
มีหมี่หยกด้วยค่ะ
เลือกได้นะครับ ดูก่อนได้นะครับ
สะอาดสดใหม่ค่ะ
ได้คนละครึ่งได้นะครับ ดูก่อนได้ครับ
ขายอยู่ที่ตลาดนิคมบางปูนะคะ ช่วงถนนคนเดินค่ะ
เลือกได้เลยนะครับผมราคาเดียวเลยนะครับ
เวลาก็ประมาณ 6:30 ถึง สามทุ่มครึ่ง นะคะ ของทุกวันนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
กดอันนี้ครับผมเลือกได้ทุกกล่องนะครับรับคนละครึ่งนะ
เพราะว่าตอนแรกกิน
ราคาเดียวเลยจ้า
เดี๋ยวเรียกลูกค้าก่อนค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับเลือกได้นะ
ข้าวมันไก่พระนครค่ะ
กล่องละ 35 บาทครับ
ขายกันในราคากล่องละ 35 บาทค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ
ได้เลย แซลมอนไหมครับดูก่อนได้ครับ
นี่มีหยกนะคะ
9
สีเขียวสีเหลือง น่ารับประทานค่ะ
ได้เลย อันนี้ใส่รวมกันแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับได้เลยครับ
นี่ไก่ทอดค่ะ
เลือกได้นะราคาเดียวนะครับ
ราคาเดียวทั้งร้านเลยค่ะ 35 บาทนะคะ ทุกกล่องค่ะ
ได้เลยจ้ะ
ไม่เอาเหรอเราอ้วนอ่ะ
สนใจกล่องไหนบอกว่าค้าได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ได้เลย ได้ได้ กล่องละคนละครึ่ง
ฮัลโหล
สแกนเนาะ
เปล่าบะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งตรงคนเดินอ่ะ มีบะหมี่ข้าวมันไก่อ่ะข้าวมันไก่ด้วย เออ เอาอะไรบะหมี่ไก่ทอด หรือบะหมี่หมูแดง แต่ไปไหนงานแถวแหวอยาก นะคะ ไก่ทอดกระสอบ สั่งบะหมี่แต่เป็นไก่นี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับผม
นี่ป้ายด้านล่างนะคะ ราคากล่องละ 35 บาทค่ะ
สั่งได้นะ
ก็สินค้าก็
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ
เอาบะหมี่ใช่ไหม
ได้เลย
เอาบะหมี
ก็จัดตามลูกค้าสั่งค่ะ
่สองสีเนาะ
โอเค
อีกห่อหนึ่งเอาไก่อันนั้นแต่ว่าเอาเนื้อ
ได้เลยไม่เอาหนังเนาะ
จ้ะ เดี๋ยว ก็หนังโดนไง
90 บาทเท่าไหร่ ได้
แล้วก็ ไก่
นี่นะคะ ร้านนี้นะคะสะอาดสดใหม่
เอาไป
ได้เลย
ถูกหลักอนามัยค่ะ ก็
ได้ครับได้
ทำตามสั่งค่ะ
เออ โหน่ากินอ่ะ
สองเนาะได้เลย
เอา อย่างนี้กล่องหนึ่งแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเอาเป็นไก่ทอด
โอเคเอา
นี่นะคะสินค้าก็
บะหมี่เส้นรวมเหมือนกันเนาะ
บะหมี่เส้นรวมเหมือนกัน
ได้เลย
ขายดีค่ะ
อันนั้นก็เอาเนื้อไม่เอาหนังนะคะ
ได้เลยครับ ใส่ถุงเดียวกันหมดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
สแกนคนละครึ่งไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลย ถ้ามองไม่เห็นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้นะหยิบแบบพร้อมกัน
นะคะ
พิเศษเหรอครับมีครับผมเอาเป็นอะไรเดียว ได้เลยครับข้าวมันไก่รวมพิเศษเหรอได้เลย
เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ข้าวมันไก่พระนครค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ